สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้คำสั่งต่างๆในโปรแกรม SolidWorks นะครับ ซึ่งตัวงานชิ้นงานดังกล่าวนี้จะเป็นชิ้นงานที่ใช้ในหลายๆคำสั่งในการใช้งานนะครับผม ซึ่งเราจะเริ่มที่โหมด Part นะครับ โดยเราจะเริ่มในส่วนของเพลาของตัวชิ้นงานก่อนนะครับ โดยเราจะเริ่มที่ใน Right Plane นะครับ ในการร่างรูปแบบของตัวเพลานะครับ เราจะใช้คำสั่งลายในการร่างเส้นต่างๆนะครับ ในส่วนของร่องที่มีลักษณะเป็นตัว R นะครับผม เราจะใช้คำสั่ง T point arc นะครับ ในส่วนของร่องโค้งตัวนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็นเส้นตรงเราจะใช้คำสั่งลายตามปกติครับ ครับสำหรับการกำหนดขนาดก็กำหนดตามนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เราได้กำหนดขนาดในส่วนต่างๆของเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ในโหมดของฟีเจอร์นะครับ โดยใช้คำสั่ง Revolve Boss Base นะครับผม คำสั่งนี้จะทำให้ชิ้นงานที่เราเขียนในระนาบเดียวนั้นหมุน 360 องศา จะได้รวมเป็นเพลาที่มีลักษณะตรงแบบนี้นะครับผม ครับลำดับต่อไปจะเป็นการสร้าง plane ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยเราจะใช้ ในระนาบ front นะครับ เป็นระนาบที่อ้างอิงนะครับ สำหรับจำนวน plane ที่เราต้องการสร้างขึ้นมาใหม่คือจำนวนอีก2 plane อีก2จำนวนนะครับผม โดยระยะห่างนะครับเท่ากับ 55 มิลนะครับในแต่ละ plane หลังจากที่เสร็จแล้วก็กดโอเคออกเลยนะครับผม งั้นเราจะร่าง มาที่ ในส่วนของชิ้นงานในระนาบแรกก่อนนะครับผม โดยเราจะสร้างวงกลมขึ้นมา โดยใช้คำสั่ง Circle ขึ้นมาใหม่อีก2วงนะครับ โดยวงแรกเราจะให้ขนาดไปที่ 165 นะครับ และวงที่2ครับ Diameter อยู่ที่ 280 นะครับผม โดยเราจะสร้าง Center Line ขึ้นมาเพื่ออ้างอิงก่อนนะครับผม แล้วเราจะใช้คำสั่ง T point arc นะครับ ขึ้นมาเพื่อทำ ในจำนวนฟันของฟันแรกนะครับผม โดยข้างบนนะครับจะห่างจากเส้นศูนย์กลางครับ 8 มิลครับ แล้วก็ ตัวล่างนะครับจะห่างจากเส้นศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ ขนาดรัศมีนะครับอยู่ที่ 65 นะครับผม ต่อไปเราจะ ทำการ mirror เข้ามาอีกฝั่งก่อนนะครับผม ตอนนี้ขอแก้เป็น 30 มิลลิเมตรนะครับผม ต่อไปจะเป็นการใช้คำสั่ง mirror entity นะครับ เพื่อ ทำการคัดลอกทำการ คัดลอกให้อีกเส้นหนึ่งมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ต่อไปเราจะใช้คำสั่ง trim entity ครับในการตัดเส้นในส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออกก่อนนะครับผม แล้วก็เราจะทำการหมุนเส้นที่เราได้ ร่างขึ้นมาก่อนนะครับผม โดยใช้คำสั่ง circular pattern นะครับ ในการคลิก 3 เส้นที่เราได้สร้างขึ้นมาก่อนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ หมุนรอบชิ้นงานโดยรอบชิ้นงานเรามีเส้นอ้างอิงแล้วก็จำนวนเพิ่มขึ้นมาอีก7 pattern นะครับผม แล้วก็เราจะใช้คำสั่ง trim entity ในการตัดเส้นส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออก ก่อนนะครับผม พอเสร็จแล้วกดโอเคแล้วก็ ออกโอเคออกจากสเก็ตโหมดนี้ก่อนนะครับผม ต่อไปครับเราจะมาเริ่มในส่วนของส่วนกลางนะครับผม โดยจะเริ่มที่เพนที่1ที่เราได้สร้างขึ้นมาก่อนเมื่อกี้นะครับผม โดยเราจะอาศัยจากเส้นสเก็ตที่เราได้ ทำในส่วนของเมื่อกี้ก่อนนะครับ โดยการใช้คำสั่ง convert entity นะครับ เพื่อคัดดึงเส้นจากสเก็ตที่แล้วมาใช้ในสเก็ต ล่าสุดนะครับ ต่อไปจะเป็นการ ย่อสเกล เส้น สเก็ตลงนะครับผม ให้เหลือจาก เดิมนะครับ จากเดิมที่เป็น 1 จากตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ 0.7 นะครับผม แล้วก็เราจะใช้คำสั่ง rotate entity ครับเพื่อทำการหมุนเส้นสเก็ตในสเก็ตนี้นะครับผม โดยเราจะทำการหมุน 15 องศานะครับผม พอเสร็จแล้วสเก็ตนี้ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็กดออกได้เลยครับผม ต่อไปจะมาทำใน plane ที่ 2 นะครับผม เช่นเดิมครับเราจะ convert จากเส้นสเก็ตที่เราได้ทำตั้งแต่ สเก็ตแรกครับผม แล้วก็ทำการย่อลงครับ โดยใช้คำสั่ง scale entity ครับผม จากสเก็ตที่ 2 ที่เราได้ย่อเหลือ 0.5 ครับ แต่สเก็ตนี้เราจะย่อลงอีกครับ ให้เหลือ 0.5 นะครับผม แล้วก็กดโอเคออกนะครับ แล้วก็จะทำการหมุนนะครับ โดยใช้คำสั่ง rotate entity เหมือนเดิมครับ หมุนให้ มีค่าเท่ากับ 15 องศาเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กดโอเค แล้วก็ออกจากโหมดสเก็ตเลยนะครับผม ต่อไปเราจะทำการ extrude ให้เป็นเกิดเป็นรูปร่างครับ โดยใช้คำสั่ง loft boss base นะครับผม โดยเราจะคลิกที่เส้นของสเก็ตแรกก่อนนะครับ แล้วก็กดถูกครับ จากนั้นก็มาคลิกในคำสั่งของสเก็ตต่อมานะครับ โดยเราจะ คลิกพื้นที่ใดของสเก็ตแรก แล้วก็เราจะ คลิกในส่วนต่อมาของสเก็ตต่อมา อย่างเช่นตรงนี้ครับ เราจะใช้คำสั่งที่ว่าดอกเดียวกันนะครับผม โดยฟันมันจะเป็นฟันเดียวแล้วก็ โดยเราจะไม่คลิกไปข้ามเส้นนะครับ ถ้าเราคลิกอีกฟันหนึ่งแล้ว แล้วก็สเก็ตต่อมาเราไปคลิกอีกฟันหนึ่ง โดยรูปร่างมันจะหมุนเพี้ยนนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ โอเคออกมานะครับผม แล้วก็ในตอนนี้เราก็กดเซฟเพื่อป้องกันชิ้นงานก่อนนะครับผม ต่อไปจะเป็นการขั้นตอนของการเก็บละเอียดชิ้นงานนะครับผม ในคำสั่งที่ เราได้ ทำออกมาประมาณนี้นะครับผม ต่อไปจะเป็นการเก็บละเอียดชิ้นงานนะครับ โดยรายละเอียดต่อมาครับจะเป็นการสร้าง ลักษณะเหมือนกับ เหมือนพิมพ์ลายครับผม โดยความหนาเราจะ ตอนนี้ความกว้างอยู่ที่ 10 มิลนะครับ แล้วก็สูงจากตัวเพลาขึ้นมา 5 มิลนะครับผม หลังจากนั้นก็ไป extrude นะครับ แล้วก็ ให้เท่ากับ ให้จรดมาที่ร่อง ส่วนโค้งนี้พอดีนะครับผม จากนั้นเราจะทำการหมุนรอบเพลานะครับ โดยใช้คำสั่ง Circular Pattern นะครับผม โดยรอบชิ้นงานเราจะกำหนดไปที่ 25 ขออภัยครับ เราจะกำหนดไปที่ 20 pattern นะครับผม แล้วก็เราจะมาสเก็ตที่สุดส่วนท้ายสุดนะครับเพื่อทำการเจาะรูชิ้นงานนะครับผม แล้วก็ diameter ในส่วนของรูครับ อยู่ที่ 35 มิลลิเมตรนะครับผม โดยเขาใช้ประเภทในการ cut นะครับ ประเภท through all นะครับ เพื่อทำการเจาะทะลุชิ้นงานเลยนะครับผม สุดท้ายก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดชิ้นงานนะครับ โดยการใช้คำสั่ง fillet แล้วก็ chamfer ในส่วนต่างๆของชิ้นงานนะครับ ครับสำหรับ สุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชิ้นงานตัวอย่างในวันนี้ครับผม ครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ